สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมครั้งแรกนะครับ เอส เอส นะครับ Sale and Marketing Online นะครับกับช่องทาง YouTube นะครับช่อง PPS Channel ครับผม ช่องที่จะนำความรู้นะฮะโปรโมชั่นดีๆนะครับพร้อมกับกิจกรรมเกี่ยวกับรถยนต์ Ford นะฮะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะได้ติดตามชมกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้นะฮะผมนะฮะจะเอารถรุ่นอะไรนะฮะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ติดตามชมแล้วกันนะครับโอเคครับ ยังไงนะครับฝากกดนะฮะฝากกดไลค์นะฮะฝากกด Subscribe นะครับฝากกดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะแล้วก็ทีมงานนะครับในช่องของ PPS Channel นะครับฝากด้วยกันนะครับ สำหรับเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport คันนี้นะฮะมาพร้อมกับฟังก์ชันนะฮะที่โดดเด่นนะครับมากมายหลายรายการแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะพวงมาลัยไฟฟ้านะครับที่ให้มากับตัวรถนะครับเพิ่มในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ความปลอดภัยด้วยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของจอ แปด นิ้วนะครับมาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับที่สามารถช่วยเหลือคุณนะครับยามฉุกเฉินจากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะฮะหนึ่งหกหกเก้านะครับอันนี้เนี่ยปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัว เอ็กซ์ แอล Plus เรานะฮะยังให้ในเรื่องของตัวกุญแจรีโมทนะครับให้ในเรื่องของตัวกุญแจรีโมทนะครับที่ออกแบบมาแบบกระทัดรัดนะครับใช้งานแบบง่ายมากๆเลยนะฮะแล้วก็เจ้าตัว Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับคันนี้ยังมีจุดเด่นอีกมากมายนะครับให้ทุกท่านได้ติดตามชมนะฮะ แล้ววันนี้นะฮะเราเอาเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับที่ใส่ชุดแต่งที่เราจัดโปรโมชั่นนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมนะฮะเริ่มไปเลยตั้งแต่แรกนะครับเราใส่ตัวกระจังหน้านะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี นะฮะ ที่สามารถเลือกสีได้นะครับตามสไตล์ของคุณเลยนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวสกู๊ปหน้านะครับสกู๊ปหน้ามีทั้งแบบเตี้ยนะฮะแล้วก็แบบทรงสูงนะครับที่สามารถเลือกทำสีได้ตามสไตล์คุณเช่นเดียวกันนะครับพร้อมชุดครอบนะครับรอบคันที่จะทำให้รถคุณนะฮะดูมีมิติเพิ่มขึ้นนะฮะรวมไปถึงด้านข้างนะครับด้านข้างเรามีในเรื่องของตัวล้อนะครับล้อขอบ สิบหก นิ้วนะฮะรัดด้วยยาง สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะฮะก็เพิ่มความดุดันนะครับแล้วก็เพิ่มในเรื่องของชุดคิ้วล้อนะฮะขนาด หก นิ้วนะครับให้กับ เจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport แบบลงตัวเลยครับนะฮะแล้วก็เรายังมีในเรื่องของตัวชุดด้านข้างนะครับสติกเกอร์นะครับลายโคนนะครับที่เราแปะแบบนี้นะฮะมีให้เลือกมากถึง สามสิบ แบบนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับ สำหรับเจ้าตัว Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับที่มาพร้อมกับชุดแต่งที่ลงตัวนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับดาวเพียงนะฮะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะฮะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะเพียงท่านผู้ชมนะครับบอกว่าคลิปชมคลิปนะครับมาจากช่อง YouTube ของช่อง PPS Channel นะครับเพียงเท่านี้นะฮะทุกท่านก็จะได้เป็นเจ้าของเจ้า Ford Ranger นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับไปครอบครองอย่างแน่นอนนะฮะ สำหรับนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่สนใจนะฮะเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับตัวนี้พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งให้เรียบร้อยแบบนี้นะฮะแล้วก็พร้อมโปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะฮะอ่าลูกค้าสามารถติดต่อได้ทางช่องทาง Facebook นะฮะ เอส เอส Ford ลำลูกกานะฮะหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง แปด สี่ สอง สาม นะฮะหรือว่าลูกค้านะฮะอยากจะ รับข้อเสนอสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้นะครับก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยแล้วกันนะฮะ สำหรับนะฮะ ลูกค้าทุกท่านนะฮะที่สนใจนะครับโปรโมชั่นเงินดาวเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมชุดแต่งให้แบบนี้นะฮะผมบอกเลยว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับนักเลงกระบะสายลุยนะครับสายออฟโรดนะฮะก็สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้นะฮะผมนะฮะ เอส เอส นะครับ Sales and Marketing Online นะครับขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ